มีตัวอย่างที่อยากจะขออนุญาตหยิบยกมานะคะ เพราะว่ามันเห็นภาพชัดมากนะ เป็นข้อมูลจากคุณหมอผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรัตน์ตันประเวศนะ ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและระบบประสาท คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของเพจสาระสมองกับอาจารย์หมอสุรัตน์ ยกตัวอย่างเอาไว้นะ น่าจะเป็นประโยชน์มากเลย พูดถึงเรื่องของเคสของการดูคลิปสั้นเนี่ยแหละค่ะนะคะ ว่าจริงว่าเคสที่คุณหมอยกมา2เคส เคสแรกเนี่ยเป็นเคสที่คุณหมอพูดถึงคุณป้าอายุ60คือ60เศษๆใช้ชีวิตช่วงวัยเกษียณอยู่ที่บ้าน ในแต่ละวันเนี่ยไม่มีกิจกรรมให้ทำมากนัก จึงใช้ชีวิตไปกับการดูคลิปสั้นๆในแอปพลิเคชันหนึ่ง
อืม
โดยปกติแล้วเนี่ยคุณป้าเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่าย และเป็นคนขี้สงสาร เธอจึงเสพติดการดูเนื้อหาที่ดูแล้วรู้สึกสงสารหดหู่เสียใจ ทำอยู่เช่นนั้นประมาณ4เดือน วันหนึ่งคุณป้ากลายเป็นคนที่ไม่พูดกับใครเลย ลูกๆจึงพามาพบคุณหมอและพบว่าคุณป้ามีอาการโรคซึมเศร้านะคะเป็นอาการซึมเศร้าที่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างรุนแรงจนเกือบฆ่าตัวตาย ซึ่งเป็นผลจากการเสพติดดูคลิปในแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ อันนี้คือเคสหนึ่ง เคสที่2เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบดูคลิปเยอะมาก จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยลุกขึ้นมาเป็นคนผลิตคอนเทนต์เอง เพราะว่าเกิดภาพหลอน
อืม
เนี่ยคือมันมีภาพหลอนในหัวว่ามีคนมาสั่งให้ทำคลิปให้ลงวิดีโอบ่อยๆ จนต้องมานอน admit ในโรงพยาบาล พอมารักษาตัวที่โรงพยาบาลคุณหมอจึงให้ลองงดเล่นโซเชียลมีเดียแล้วก็งดดูคลิปสั้นๆ ผลออกมาเธออาการดีขึ้น สิ่งนี้บ่งบอกได้ว่าการดูคลิปนั้นเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการนี้ สันนิษฐานเพิ่มเติมว่าเธออาจจะมีภาวะทางจิตเวชอยู่แล้วก็ได้ แต่ว่ามันถูกกระตุ้นเพราะว่ามาเสพติดคลิปสั้น
อืม